พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสาธรรมสารถี สัทธาเทวมนุสานัง พุทโธภควาติ ธัมมานุสติ สวากขโตภควตาธัมโม สันทิขิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจทังเวทิตโพ วินยูหิติ สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะถิทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาบุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสา ติ จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนัง อปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอโอระหังปะโพ ตัญจะมหาราชาภวันมัง โปสัตถุโนทีปังกเรเทโวสุโปเทธิ กันจิเทโวเยสโก ปัจชังทัสมิงกินเนวา ทัตตาปิยังกันตัง สาริปุตโตภวตุเมสิทธิราพัง ชนานเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สกตวาสกตวาพุทธรัตนังโอสถัง อุตตมังวรังหิหิตังเทวมนุสานัง พุทธเตเชนะโสทินา นะสันตุปัทวาสพเพทุกขาวุปัสเมนตุเต สกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริ ราหูปะสมนังธรรมเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสพเพพ พยาวุปัสเมนตุเต สกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพโร คาวุปัสเมนตุเต พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโร ปุริสาธรรมสารถี สัทธาเทวมนุสานัง พุทโธภควาติ ธัมมานุสติ สวากขาโต ภควตาธัมโม สันทิขิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจทังเวทิตโพ วินยูหิติ สังฆานุสติ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะติทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาบุคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสา ติ จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทา สังโกนังอุปสันติ สีเนหังมาตาปิตาวะ ปิตาวะโอระหัง ปโพตัญจะมหาราชา ตวันมังโปสัตถุ โนทีปังกะเรเทโวสุโป เสธิกันจิเทโวเยสโก ปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยะปิยัง กันตัง สาริปุตโตภวตุเมสิทธิราพัง ชนะนะเย มณีจินดาปิยังจะ ทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สกตวาสกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุปมัง อุตมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวุปัสเมนตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปาริราหูสะ ปะสมนังธรรมเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพ พยาวุสะวูปะสเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพโรคาวุปัสเมนตุเต พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริสาธรรมสารถี สัทธาเทวมนุสานัง พุทโธภควาติ ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิขิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพ วินยูหิติ สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะถิทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาบุคลา เอสภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนัง อุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะ โอระหังปโพ ตัญจะมหาราชาตวันมัง โปสัตถุโนทีปังกะเรเทโวสุโป เสธิกินจิ เทโวเยสโก ปัจชังทัสมิงกินเนวา ทัตตาปิยังกันตังสาริปุโตภวันตุเม สิทธิราพังชนายะ นเยมณีจินดาปิยังจะ หดังนเพ ชนาพหูชนาปิยังมะมะสักตวาสักตวา พุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวันมนุสานัง พุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวุปัสเมนตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปริราหูปัสสะ มนังธรรมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวุปัสเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพ โรคาวุปัสเมนตุเต คาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสวาหนังจตุสัจจาสพังระสังเวปวิงสุนาราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัฐวีสตินายกาสัพเพปฏิตาไมหังมัทเกเตมุนิสลาสีเสปฏิโตไมหังพุทโธธโมทวิโรจเนสังโฆปฏิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโรหาทะเยเมอนุรุทโธสารีปุโตจทักขิเม โกนทัญโยปฏิภาคสมิงโมคคาราโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทราหุโรกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตเกเกสโตปฏิภาคสมิงสุริโยวปพังกโร นิสิโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคะโวกุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโรจาอุปารีนันทสีวรีเถราปัญจอิเมชาตานาราเตติรกามะมะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชิโน รสา ชรันตา สีลเตเชนะ อังคมังเคสุฉันทิตา รัตนังปุระโตอาสีทักขิเนเมตสุตตกังทัชคังปัชโตอาสิวาเมอังคุลิมาระกัง ขันธโมระปริตัญจะอาภานาภิสุ สุตตกังอากาเสชัทนังอาสิเสสากะ ปากะปาการะสันทิตาชินานาวารสัญญุตาสัตตปาการลังกตาวาตปิตาทิฉันชาตาพาหิราชตุปัทวาอเสสาวิรยังยันตุอนันตาชินเตชะสาวสเตวัสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินะระมัต ธัมหิวิหารันตังมหิตะเรสัทธาปเรนตุมังสพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุคุโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปริโตจารามิชินปัญชเรติ